จับหมอเก๊ตุ๋นเหยื่อสามล้านหลอกลงทุนเปิดคลินิกเสริมความงามนะครับ ข่าวนี้เนี่ยเป็นกระแสบนโซเชียลครับกับภาพชายแต่งตัวดีนะนี่เข็มขัดแบรนด์เนี่ยนะตัว H เนี่ย Honda ครับ คือผิวพรรณดีนะจากภาพที่เขาเบลอหน้าเนี่ยชาวเน็ตก็ด่านะเบลอทำไมวะจะได้รู้ว่าใคร แต่ก็ต้องเบลอนะฮะคือนายปณัฏฐ์ภูมิอายุ ยี่สิบห้า ปีตำรวจเนี่ยเขาตามจับกุมตัวได้บริเวณหน้าคอนโดมิเนียมหรูแห่งหนึ่งย่านลุมพินีเขตปทุมวันนะนายปณัฏฐ์ภูมิเนี่ยมีพฤติกรรมแอบอ้างเป็นแพทย์เสริมความงามแบบทำให้คนอื่นเข้าใจผิดอะว่าตัวเองเนี่ยสามารถผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้าได้อีกทั้งยังไม่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมไม่ได้เป็นหมอแต่อย่างใดนะฮะไม่ได้เป็นแพทย์ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นเพราะตรวจสอบพบครับวุฒิการศึกษาเนี่ยจบแค่ม หก แล้วก็ยังมีการสวมใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมเข้าทำงานที่คลินิกเสริมความงามหลายแห่ง คือก่อนหน้านี้เขาก็ทำงานตามคลินิกเสริมความงามเนี่ยแล้วก็อ้างว่าเป็นหมอผ่าตัดหมอศัลยกรรมเนี่ยเข้าทำงานมาแล้วหลายที่นะครับ คือเคสล่าสุดเนี่ยเขาไปตุ๋นเหยื่อครับตุ๋นอีกแล้วนะฮะน่าจะชอบกินอะไรเปื่อยๆกันนะฮะคือไปหลอกเหยื่อเนี่ยให้มาร่วมลงทุนเปิดคลินิกมูลค่าความเสียหายรวมสามล้านบาทคือทำงานตามคลินิกเนี่ยก็หลอกคนอื่นแล้วตอนนี้อยากจะเป็นเจ้าของคลินิกก็ไปหลอกเหยื่อมาอีกนะครับเบื้องต้นเนี่ยเขาก็แจ้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนก่อนนะครับส่วนข้อหาอื่นหรือว่าผู้เสียหายอื่นที่เคยโดนนายปณัฏฐ์ภูมิอายุยี่สิบห้าปีหลอกลงทุนหรือว่าคลินิกไหนที่เคยจ้างเขาเข้าไปเนี่ยเป็นผู้เสียหายก็ไปติดต่อตำรวจได้นะครับโหภาพลักษณ์เนี่ยเขาเขาดูดีนะผมคิดว่าเขาเนี่ยก็คงจะเป็นคนที่ชอบการศัลยกรรมชอบการแบบดูแลตัวเองอยู่แล้วอะแต่ประเด็นคือไม่ได้เป็นหมอแอบอ้างแล้วก็ถึงขั้นไปหลอกเงินคนอื่นเข้ามาเนี่ยก็ยับครับตำรวจจับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ